เพื่อนๆเคยเครียดมากๆแบบจนรู้สึกถึงจุดสูงสุดกันไหมครับ เป็นความเครียด ความทุกข์ ความเศร้า ความหดหู่อะไรบางอย่างภายในจิตใจในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเอง เริ่มมีความคิดที่แปลกไปแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรากลายเป็นคนอื่นที่ไม่เหมือนตัวเองในขณะที่ปกติโดยสิ้นเชิง ซึ่งอาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าทางร่างกายหรือเหนื่อยล้าทางจิตใจ ความเครียดทำให้เราแสดงพฤติกรรมออกมาต่างกัน ตามแต่ละประเภทของ MBTI โดยจะแสดงออกแบบเด็กๆที่ขาดวุฒิภาวะ สิ่งนี้เรียกว่าสภาวะการติด grip คือสภาวะที่เราแต่ละคนเครียดมากๆ จนทำให้ฟังก์ชันด้อยตัวที่สี่ หรือฟังก์ชัน inferior พยายามจะมีบทบาทและเข้ามาควบคุมบุคลิกภาพของคนคนนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ทำให้ฟังก์ชันตัวที่ หนึ่ง สอง สาม นั้นถูกกดทับไว้จนกว่าความเครียดจะลดลง คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสภาวะ grip ว่าคนที่มี MBTI แต่ละ type จะแสดงพฤติกรรมอย่างไรออกมาเมื่อฟังก์ชันด้อย inferior เข้ามาควบคุม แล้วจะทำยังไงให้เราจะสามารถออกมาจากสภาวะ grip นี้ได้ โดยจะแบ่งเป็นทีละสอง type เพราะ MBTI ที่มีฟังก์ชันหลัก dominant ตัวเดียวกัน ก็จะมีฟังก์ชันด้อย inferior ตัวเดียวกัน ทำให้มีสภาวะการติด grip เหมือนกัน แสดงพฤติกรรมออกมาเหมือนกัน สอง type แรกที่เราจะพูดถึงคือ Istj และ Isfj โดยความเหมือนกันของสอง type นี้คือ ทั้งคู่นั้นชอบความมั่นคง ชอบความปลอดภัยและความสงบสุข โดยอิงจากโลกแห่งความเป็นจริง เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเอง มักจะครุ่นคิด ทบทวนและซึมซับข้อเท็จจริงของสิ่งต่างๆ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของชีวิต วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงที่ไม่ได้คาดคิดของทั้งสอง type นี้คือ การจัดการรายละเอียดของสิ่งต่างๆ ทั้งหมดในชีวิตทั้งภายนอกและภายในอย่างระมัดระวัง และค่อยๆ จดจำรายละเอียดของสิ่งต่างๆ เพื่อให้เป็นเบสของความรู้ ด้วยข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้ ทั้งสอง type นี้เชื่อในเซนส์หรือสัญชาตญาณของตัวเองมากๆ ซึ่งตรงข้ามกับความเป็น intuition ในตัว แต่เมื่อ Istj และ Isfj ตกอยู่ในสภาวะ knee grip จะเริ่มมองโลกในแง่ร้าย มีความคิดที่ไม่เป็นระเบียบ และมีความวิตกกังวลในใจ เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ต่างๆ ที่จะทำให้เกิดหายนะขึ้น อาจทำให้สูญเสียความสามารถในการจดจ่อกับรายละเอียด หุนหันพลันแล่นมากขึ้น กังวลเกี่ยวกับทุกสิ่งที่อาจทำให้เกิดความผิดพลาด อาจรู้สึกได้ถึงอันตรายในทุกๆที่ มีความรับผิดชอบน้อยลงกว่าปกติ อาจรู้สึกสับสน ตื่นตระหนก วิตกกังวล ฟุ้งซ่าน อาจกลายเป็นคนที่ตลกร้าย เหน็บแนมผู้อื่น เหยียดหยามผู้อื่น หรืออาจจะมีความคิดที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ต่างๆ ไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และยังไม่ผ่านการตรวจสอบหรือทดลองกับโลกภายนอก แต่ก็คาดหวังว่าจะแก้ปัญหาได้ ต่อมาคือ Intp และ Enfp ทั้งสอง type นี้จะสัมผัสโลกภายนอกได้ด้วยความรู้สึกถึงความเป็นไปได้ต่างๆ มีความกระตือรือร้น เพลิดเพลินและสนุกไปกับการสำรวจโอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ แล้วแบ่งปันความหลงใหลในความคิดใหม่ๆ ให้กับผู้อื่น Entp และ Enfp เบื่อการพูดอะไรซ้ำๆ เบื่อกับอะไรต่างๆ ที่มีรายละเอียดเยอะๆ เบื่อสิ่งต่างๆ ที่เป็นข้อเท็จจริง เว้นแต่ว่ามันจะตรงกับความสนใจของตัวเอง หรือสิ่งเหล่านั้นจะสามารถจุดประกายความคิดความเป็นไปได้ทางทฤษฎีหรือสิ่งต่างๆ ที่น่าสนใจ โลกแห่งความเป็นจริง หรือโลกแห่งประสาทสัมผัสสำหรับ Entp และ Enfp นั้นค่อนข้างน่าเบื่อ ไร้ชีวิตชีวาและคาดเดาไม่ได้ แต่เมื่อ Entp และ Enfp ตกอยู่ในสภาวะ C Grip Entp และ Enfp จะเริ่มหมกมุ่นอยู่กับรายละเอียดของสิ่งต่างๆ ที่กำลังทำหรือมีส่วนร่วมในการทำทันที จู่ๆรายละเอียดก็โดดเด่นขึ้นมา ทำให้หลงไปกับการทำสิ่งต่างๆ ที่ยุ่งวุ่นวาย พยายามที่จะทำให้ทุกรายละเอียดสมบูรณ์แบบ ไม่ว่ารายละเอียดมันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม วิสัยทัศน์ที่กว้างขวางและมีความสร้างสรรค์จะเริ่มแคบลงและเบลอลง เป็นมิตรกับคนอื่นน้อยลง เข้ากับคนอื่นยากขึ้น จริงจังมากขึ้นและเก็บตัวมากขึ้น แยกตัวออกมาจากผู้อื่นและเก็บตัว หมกมุ่นกับการปรับปรุงทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของสิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังทำ เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นออกมาสมบูรณ์แบบหวาดระแวงและจุกจิกจู้จี้มากขึ้น ตระหนักรู้ถึงความรู้สึกทางร่างกาย กังวลมากขึ้นว่าตัวเองอาจป่วยหรือเป็นโรคร้ายแรง จมอยู่กับความเศร้าหรือสิ้นหวัง ขาดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ รู้สึกอัดอั้นอยู่ภายในจิตใจ พยายามรั้นที่จะพูดความคิดหรือความรู้สึกของตัวเองออกมา พยายามจัดการบางสิ่งบางอย่างรอบๆตัวอย่างหมกมุ่น ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ต่อมาคือ Infp และ Isfp ทั้งสองไทป์นี้เป็นไทป์ที่มองโลกด้วยมุมมองที่อ่อนโยน เปิดกว้างกับโลกใบนี้ ยืดหยุ่นกับสิ่งต่างๆ เคารพคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ให้คุณค่าและมุ่งเน้นไปที่ค่านิยมที่อยู่ภายในจิตใจของตัวเอง สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของผู้อื่น แต่เมื่อ Infp และ Isfp ตกอยู่ในสภาวะ T Grip Infp และ Isfp จะไม่จดจ่อกับเรื่องค่านิยมส่วนตัว เลิกสนใจความรู้สึกของผู้อื่น ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็วโดยไม่ผ่านการตรวจสอบสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ อาจก้าวร้าวและเสียดสีผู้อื่น กระวนกระวายใจกับการจัดระเบียบสิ่งต่างๆ รอบตัว รู้สึกถูกตัดขาดกับค่านิยมและความรู้สึกของตัวเองมากกว่าปกติ หมกมุ่นกับการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จมากเกินไป วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นมากขึ้น และตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็วว่าคนอื่นนั้นไร้ความสามารถ ก้าวร้าวมากขึ้น สัมผัสกับความผิดพลาดของคนอื่นๆ ได้ไว กลายเป็นคนจู้จี้จุกจิกกับตรรกะของผู้อื่น รู้สึกอึดอัดอัดอั้นภายในจิตใจ รู้สึกว่าทุกอย่างติดขัดกันเหมือนมันไม่มีทางเป็นไปได้ อารมณ์ร้อนหงุดหงิดและชอบตำหนิผู้อื่น มีพลังและแรงกระตุ้นที่ต้องการจะจัดการสิ่งต่างๆ และแก้ไขสิ่งต่างๆ ต่อมาคือ Intj และ Estj ทั้งสอง type นี้ให้ความสำคัญกับการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ตั้งเป้าหมายและดำเนินการตามวิธีการต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สิ่งเหล่านี้จะทำให้ Entj และ Estj พึงพอใจมากๆ การที่เป็นคนมีความสามารถและรอบๆตัวเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความสามารถนั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ Entj และ Estj ลักษณะทั่วๆไปสอง type นี้จะมาพร้อมกับความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา สนุกกับการก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล แต่เมื่อ Entj และ Estj ตกอยู่ในสภาวะ Fi Grip จะเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคง อ่อนไหวมากกว่าเดิม อาจจะรู้สึกไร้ค่าหรือถูกมองข้ามไป เริ่มไม่เป็นระเบียบกับชีวิตหรือบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป การทำงานมันทำให้รู้สึกเหนื่อยและรู้สึกว่างานมันเยอะมากเกินไป พยายามรั้นเพื่อจะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือรู้สึกเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว สันโดษและแยกตัวออกมามากขึ้น ไวต่ออารมณ์และตอบสนองกับผู้อื่นหรือสิ่งต่างๆด้วยอารมณ์ที่รุนแรง ตีความความคิดของผู้อื่นแบบผิดๆ เริ่มฟาดฟันกับผู้อื่นเพราะรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม พยายามที่จะกดความรู้สึกไว้แต่สุดท้ายก็ระเบิดใส่ใครบางคน ต่อมาคือ Intj และ Infj ทั้งสอง type นี้ใช้ชีวิตด้วยความอยากรู้อยากเห็นสิ่งต่างๆ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเข้าใจความหมายของสิ่งต่างๆ และคาดการณ์ว่าสิ่งต่างๆจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในระยะยาว แต่เมื่อ Intj และ Infj ตกอยู่ในสภาวะ C Grip อาจจะกลายเป็นคนที่ตอบสนองทางกายภาพมากเกินไป เช่น กินมากเกินไป ดื่มมากเกินไป เริ่มสูญเสียการเชื่อมต่อกับจินตนาการ กระบวนการรับรู้ความเป็นไปได้หรือการคาดการณ์หยุดชะงักลง ประมาทและหุนหันพลันแล่น เริ่มทำของหาย เผลอทิ้งของจำเป็น เดินชนสิ่งต่างๆ หงุดหงิดและโมโหกับโลกทางกายภาพ ดื่มด่ำความสุขทางกายภาพมากเกินไป พยายามที่จะออกไปสู่โลกภายนอกตลอดเวลา หมกมุ่นกับข้อมูลและข้อเท็จจริง อาจลุกมาทำความสะอาดหรือจัดระเบียบสิ่งต่างๆรอบๆตัวอย่างเอาเป็นเอาตาย ต่อมาคือ Estp และ Esfp ทั้งสอง type นี้เชื่อว่าชีวิตมีไว้เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ลักษณะทั่วๆไปคือจะเป็นคนที่กระฉับกระเฉง ติดดิน มีโอกาสก็จะรีบคว้า มองเห็นประสบการณ์ที่จะเพลิดเพลินไปกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว แต่เมื่อ Estp และ Esfp ตกอยู่ในสภาวะนิกริปจะเริ่มแยกตัวออกจากโลกทางกายภาพมากขึ้น ถอยห่างจากผู้คน รู้สึกเหนื่อย หมดแรงและวิตกกังวล รู้สึกเต็มไปด้วยจินตนาการถึงความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และหมกมุ่นกับมัน อาจกลายเป็นคนขี้ลืม ไม่มีสมาธิ มีลางสังหรณ์ว่าสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดความผิดพลาด หรือเสียหาย สงสัยในตัวเอง รู้สึกเหงา มืดมน สงสัยและหวาดระแวง ความอดทนต่ำลง โกรธง่ายขึ้น อาจหมกมุ่นอยู่กับทฤษฎีลึกลับ หรือหมกมุ่นกับเรื่องของจิตวิญญาณ ต่อมาคือ Intp และ Istp ทั้งสอง type นี้อยากรู้อยากเห็นและกระหายที่จะอยากทำความเข้าใจโลกใบนี้ มองว่าตัวเองเป็นผู้สังเกตการณ์วิเคราะห์สิ่งต่างๆ อย่างเป็นกลางเพื่อที่จะได้เข้าใจหลักการทำงานของสิ่งต่างๆ มีความสามารถในการมุ่งความสนใจไปที่ปัญหาที่ซับซ้อนและทำความเข้าใจกับมัน แต่เมื่อ Intp และ Istp ตกอยู่ในสภาวะ Free Grip จะเริ่มรู้สึกว่าทักษะและมุมมองในการวิเคราะห์สิ่งต่างๆ นั้นเริ่มเบลอๆ กระจัดกระจายไร้ประสิทธิภาพไม่เป็นระเบียบ อาจเริ่มหลงหลงลืมลืมๆ ความอดทนต่ำลงและเรียกร้องมากขึ้นทั้งๆที่ปกติจะไม่เป็น หมกมุ่นกับความสัมพันธ์และกังวลว่าคนอื่นจะไม่รักหรือปฏิเสธ เริ่มไวต่อความรู้สึกมากเกินไป รู้สึกโดดเดี่ยว กังวลว่าตัวเองจะไม่เป็นที่รักของคนอื่น กลายเป็นคนที่แสดงอารมณ์อ่อนไหวออกมา แสวงหาการยืนยันและการปลอบจากผู้อื่น หรืออาจจะพยายามควบคุมความหงุดหงิดและความโกรธเอาไว้ อาจรู้สึกว่าถูกผู้อื่นควบคุม อยู่ๆก็ดราม่ามีเรื่องให้โต้เถียงกับผู้อื่น ต่อมาคือ Enfj และ Esfj ทั้งสอง type นี้ปกติจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้อื่น ต้องการที่จะเข้าใจและยอมรับบทบาทของผู้อื่น ชอบที่จะรักษาคุณค่าในการที่จะตอบสนองความต้องการของทุกคน แต่เมื่อ Enfj และ Esfj ตกอยู่ในสภาวะ T Grip จะเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวและแยกตัวออกจากคนอื่นๆ มากขึ้น ความรู้สึกของคนอื่นนั้นรบกวนจิตใจทั้งๆที่ปกติจะรู้สึกต้อนรับและยินดี อาจเป็นคนที่ดูถูกเหยียดหยามและเหน็บแนมผู้อื่น วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น กลายเป็นคนที่ชอบตัดสิน ตัดสินตัวเองและคนอื่น อาจรู้สึกอยากปกป้องตัวเอง บางครั้งก็รู้สึกแย่ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ พยายามที่จะวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ และตีความสิ่งต่างๆ อย่างผิดๆ การที่เราจะออกจากสภาวะการติด grip ได้นั้นก็มีหลายวิธีขึ้นอยู่กับแต่ละคน เพราะการติด grip คือสภาวะความเครียด การจะออกจาก grip ได้ก็ต้องลดความเครียดลง อาจจะออกกำลังกาย ดูหนัง ฟังเพลงที่ชอบ การเล่นเกม การทำกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด การไปพบผู้เชี่ยวชาญหรือจิตแพทย์ก็จะช่วยให้เราหาวิธีการแก้ปัญหาต่อไปได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย